แม่งเกมว่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้นะฮะผมตื่นโคตรเช้าเลยเนี่ย ประมาณ6 โมงแล้ววันนี้เรานัดพี่เขาประมาณ6 โมงนะฮะสวัสดีครับพบกับรายการ ช็อค TALK ไมล์ นะฮะอยู่กับผมเกมทรงไทยเหมือนเดิมกับช่อง SHOCKGER นะวันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษบอกเลยว่าเป็นตอนนี้เป็นสถิติ ที่ตื่นเช้าที่สุดในการทำคลิปวันนี้นอกจากถ้าเราไม่ได้ไปแข่งวิ่งหรือว่า เข้าโปรแกรมจริงๆผมจะไม่ค่อยตื่นเช้าเพราะว่าเราทำงานกลางคืนนะวันนี้เราอยากพูดคุยกับพี่ชายผมคนหนึ่งซึ่ง เขาอยู่ฝั่งนู้นครับ นู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดู เขาอยู่ฝั่งนู้นนะฮะมาแล้วมืดๆเห็นไหม นี่เขาอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราจับเขาแต่ฝั่งนู้น มาแล้ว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  โอ้เสียงดังมาเลยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราค่อย มาพูดคุยกับพี่เขานะฮะ ให้เขาวิ่งวอร์มก่อน แล้ววันนี้ผมขอคิวได้ก็คือคิวเช้าเลยเช้าอีกแล้ว ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาว่า เขา มีที่มาไงเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพูดคุยเลยกันดีกว่าแล้วเจอกัน
นี่
สวัสดีครับเจอพี่นาแล้วนี่
อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้เมื่อกี้เราดูตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้วพี่ก็คือเป็นคนเดียวที่ทำให้ผมวิ่งต้องตื่นเช้าอ่ะคิดดูดิ
อ๋อ
จากไม่ได้ตื่นเช้ามานานรู้สาเหตุแล้ว
อืมดีจังเลยว่าแล้วทำไมดูเหมือนเพิ่งตื่น
ก็เพราะพี่นะฮะเป็นเทปพิเศษวันนี้นะครับอยู่กันในการ ช็อค TALK ไมล์ พี่ก็คือ ช็อค Talk ก็คือเราพูดคุยกันภายใน1ไมล์1ไมล์
โอ้
จะกี่นาที3 ชั่วโมงก็ได้1ไมล์อะไรเงี้ย ได้หมด
ได้
ครับก่อนอื่นนะครับวันนี้เราเอาเสื้อพิเศษมาฝากด้วยจาก SHOCKGER ครับพี่ลองดูก่อนก็ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ เสื้ออะไรครับ
ลองดูครับเป็นเสื้อ รุ่นพิเศษของพวกเราที่เราจัด แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะมีแค่เพียงตัวเดียวนี่
อืมอืมโอ้
เป็นนี่ไนกี้ด้วยนะครับเป็นแขนยาวแต่ไม่รู้ว่าเหมาะกับช่วงนี้เปล่าร้อนด้วย
สวยสวยสวย ได้ได้สวยมากครับขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวมาลุยกันครับ
ใส่เลย
ตอนนี้นะครับขออนุญาตให้พี่ณไปเปลี่ยนชุดหล่อๆเท่ๆจาก SHOCKGER ก่อนนะครับ แล้วก็มาลุยกัน
เอาละครับเปลี่ยนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อืมเรียบร้อย
พี่นาขออนุญาตแนะนำตัวให้คนอื่นรู้จักหน่อยสำหรับผมรู้อยู่แล้วแต่คนอื่นอะไรเงี้ย
ผมเหรอครับผมชื่อณลินครับณลิน อ่าปกติเพื่อนก็เรียกณชื่อเล่นนะครับก็วิ่งอยู่ในสวนนวมินทร์อยู่โซนนี้แหละแถวบ้านกะปินิด้าอยู่ตรงเนี้ยครับ
พี่น้ามองนี่นะแล้วก็ขอถามหน่อยพี่เริ่มต้นกับการวิ่งยังไงพี่กี่ปีแล้วโอ้
เริ่มต้นกับการวิ่งเหรอ น่าจะเข้ามา24-25 ปีครับ
24-25 ปีแล้วเหรอพี่ โอ้โห
ก็วิ่งอยู่อย่างนี้แหละ
แล้วตอนแรกผมอยาก
ก็มีงานบ้างแข่งบ้าง
รู้ว่าตอนแรกจุดมุ่งหมายแรกของพี่อะ
จุดมุ่งหมายแรกเลย
ก่อนที่จะมาถึงจุดอย่างนี้เลยนะ
จุดแรกเลยนะที่เริ่มวิ่งนะที่เริ่มวิ่งอะนะ
ที่มาวิ่งอะเพราะอะไรพี่
อ่าคือ ช่วงนั้นผมน่าจะ ไม่ได้ทำอะไร เลิกจากการเล่นกีฬาอย่างอื่น
อ่า
เช่นบอลอะไรเงี้ยผมก็เลิกเล่นละ
อ๋อ
ช่วงมัธยมนะ แล้วผมก็ไปสวนสาธารณะ
อ่า
ก็ไปเห็น คนสูงอายุ
อ่า
เขาวิ่งกันแต่เห็นเขาวิ่งนานมากเลย
ครับ
ผมก็นั่งดู
อืม ครับ
1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาก็ยังวิ่งอยู่ ผมก็เลยลองวิ่งบ้าง
2 ชั่วโมงเขายังวิ่งอยู่เหรอสมัยก่อนเหรอพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โห
เราก็ไม่มันสมัยก่อนมันไม่ได้มีโซเชียลอะไรมากนะ
ครับ อ่าอ่า
เราก็แค่ตอนเย็นเลิกเรียนเราก็ไปนั่งดูเขาวิ่ง เราคิดว่าเขาก็มาได้วิ่งได้ทุกวันเลยชั่วโมงกว่าละ2 ชั่วโมง
อ่าอ่า
เราก็เริ่มที่จะวิ่งลองบ้างแล้ว
ครับ
แต่รองเท้านักเรียนนี่แหละลองวิ่งตามเขาดูเฮ้ย คิดว่าเขาวิ่งไม่เร็วแต่ว่าเขาวิ่งได้นานพอเราลองวิ่งเองบ้าง แต่เราวิ่งไม่ได้10 นาที15 นาทีเราก็หมดแรงแล้ว
ครั้งแรกเลยนะ
อ่าใช่ครั้งแรกเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆที่จะไปบ่อยๆ
อ่า
ไปเดินเล่นแล้วก็ลองไปวิ่งบ่อยๆ เขาก็เห็นเราวิ่งเขาก็เลยชวนให้เราลองวิ่งตามเขาไปเรื่อยๆจนเราก็พัฒนาขึ้นมาได้ช่วงหนึ่งเฮ้ยวิ่งได้เกือบชั่วโมงแล้ว
อ่า ครับ อืม
อ่าหลังจากนั้น
ตอนนั้นนานไหมพี่ที่วิ่งได้ 1 ชั่วโมงอ่ะคือวิ่ง
นาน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 
take เดียวเลยเหรอชั่วโมงหรือว่าวิ่งไปกินน้ำไปปกติหรือว่าแบบเอาที่เราไหว
อ่า ใช่ใช่ก็เหมือนที่เขาซ้อมมันทั่วไปเขาวิ่งไปมีน้ำกินบ้าง
อ่า
แต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีแบบเป็นระบบแบบแผนอะไรมากนะ
ครับ
ใครมีกินก็ซื้อน้ำกินอะไรแค่นั้นเหมือนมาออกกำลังกายปกติ ก็ไม่ได้มีแบบแผนในการซ้อม
อืม ใน 20 ปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่20 ปีที่แล้วมีแค่สวนสาธารณะครับ
20 ปีแล้วอยากรู้ว่า สมัยก่อนเนี่ยคนฮิตเท่านี้ไหมพี่
คิดไหม ผมว่างานวิ่ง
อ่า
300-400 คนก็ใหญ่แล้ว
300-400 คนก็ใหญ่แล้วเหรอพี่
สมัยก่อนนะ
แล้วค่าสมัครแพงไหมฮะยุคนั้นเลย
ถือตังค์เป็นร้อยกว่าบาทก็ได้วิ่งแล้ว
อืม100 กว่าบาทก็ได้วิ่งนะ
ใช่
ตอนนั้นงานแรกที่พี่วิ่งเนี่ยมัน แบบมันเปลี่ยนชีวิตพี่ไหมที่แบบเฮ้ยพอเราวิ่งได้ประมาณหนึ่งถูกไหม
งานแรก เปลี่ยนไหมผมว่าเปลี่ยนนะเพราะอย่างน้อยผมไปวิ่ง
เออเพราะว่า อืม
ก็กลับมา ก็มีความคิดใหม่ว่าทำไมเราวิ่งได้แค่นี้เองเหรอ
เออเออเหมือนตอนแรกที่พี่นาบอกว่าเห็นเขาวิ่ง2-3 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
กว่าจุดนั้นน่ะจะไปถึงแบบเฮ้ยตัดใจลงงานแรกเนี่ยกี่ปีพี่หรือว่านานไหม
อืมประมาณ2 ปี2 ปี
หรอ2 ปีแล้วก็เห็นเขาวิ่งกันแล้วก็ลองไปลองดู
ใช่ ใช่ก็ รุ่นพี่กลุ่มนั้นแหละเขาก็ชวนเราไปเฮ้ยเห็น
อ๋อ
เราวิ่งมานาน
ครับ
พักแล้วเฮ้ยเริ่มวิ่งได้แล้วนี่
เออ
ก็ลองชวนไปก็เหมือนไปเที่ยวอะ
เออ ตื่นเต้นนะพี่ความรู้สึกแรก
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่า
ผมว่าทุกคนนะต้องตื่นเต้นนะผมก็เป็นนะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นเดยตื่นเต้น จะต้องมาตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5ออกจากบ้านเลยเหรอวะเนี่ย
เออเอออันนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยน mindset นะ
อ่าใช่ใช่ เปลี่ยนเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ยังแค่
วัยรุ่นคนหนึ่งเออ
วัยรุ่นใช่นักเรียนเรียนมัธยมแล้วก็ เริ่มทำงานเฮ้ย
ครับ
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ครับ
ไปถึงในงาน
อ่า
โอ้คนก็มาทำอะไรกันเนี่ยตี 4ตี 5ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีกิจกรรมแบบนี้ด้วยเหรอ
อ่า อ่าอ่า
เออตั้งแต่นั้นก็เลยเฮ้ยเริ่มหางานออกไปอาจจะเริ่มเป็นเดือนละครั้งลองไปดู
อ่า
แล้วเก็บตังค์นะเก็บตังค่าสมัคร
อ่ะเก็บตังค่าสมัคร
ใช่เก็บตังค่าสมัคร150
อ่า
200
อ่า
เยอะละเยอะละ
อ่า
นะประมาณนี้
โหสมัยก่อนเยอะมากนะ
ใช่ใช่
200-300อ่ะกับ
ใช่20 ปีก่อนก็ถือว่าเยอะนะค่าสมัคร150 200ไปถึงหน้างานก็ ไปดูเลยเลือกเลยอยากวิ่งระยะไหน
อ่า
แบบนี้เลย
อ่า
เลือกเอา
คุ้มค่าไหมพี่กับงานแรกอ่ะ
ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าคุ้มค่าผมว่าคุ้มค่า
มันได้หลายอย่างเนาะ
อ่าใช่ จริงๆถ้า150สมัยก่อนค่าสมัครนี่ก็ซื้อเสื้อได้ตัวแล้วแหละ
อ่า
ก็ประมาณนั้นเราก็ได้เสื้อนะเราก็ได้เสื้อ
โอ้
ได้เสื้อได้เหรียญ
แล้ว
อาหารการกินมีครบ
ผมอยากทราบเรื่องนึงพี่ community ในความคิดพี่นะสมัยตอนนู้นกับตอนเนี้ยต่างกันไหม community ในวงการวิ่งนะ
อืม ต่างกันไหม
เรื่องสังคมเรื่องอะไรเงี้ยคนเยอะแบบ
ผมว่าต่าง ยังมีความคิดที่แตกต่างนิดนึง แตกต่างตั้งแต่ กลุ่มของการซ้อม
อ่า
กลุ่มของการไปลงงาน
ครับ
แล้วก็กลุ่มของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การแข่งขันที่จริงๆเลยอ่ะ
อ่าอ่า
ตั้งใจที่จะแข่งเลยอะ
อ่าอ่า
มันก็มาอีกแบบหนึ่ง
อ่า
นะจะไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนคือ ทุกอย่างรวมการซ้อมเลย
อืม
ในสวนเนี่ยก็จะเป็นชมรมแต่สมัยนี้อาจจะเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นก๊วนมากกว่า
อ่า อ่า
หรือเป็นทีม
เพราะมันมีโซเชียลกว้างขึ้นเนาะด้วย
ที่แตกต่างจากสมัยก่อนใช่ใช่แม้กระทั่งอย่างบอก SHOCKGER เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องอยู่ที่เดียวกันก็ได้
อ่า
แต่เมื่อก่อนยากเมื่อก่อนสวนนี้ก็จะเป็นชมรมหนึ่ง
อ่า อ่า
อีกสวนหนึ่งก็เป็นชมรมหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งก็จะมีชมรมหนึ่งแต่สมัยนี้ทีมเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละจังหวัด
กลุ่มก้อนใครกลุ่มก้อนมัน อืม อ่า
อยู่คนละที่กันเลยก็มีเยอะ
ครับ ใช่ใช่
อันนี้คือไม่เหมือนเดิมละเริ่มไม่เหมือนเดิม
อ่าอ่าเพราะว่า mass ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่กว้างกว่าเดิมกว้างกว่าเดิมมาก
โอเคเดี๋ยวอันนี้ลืม concept เราเดี๋ยวเราต้อง
อ่ะ
ไปจับเวลาเราเดินคุยกันวิ่งคุยกันก็ได้
ได้ได้ได้
โอเคครับ ขออนุญาตถามทีพี่ PB เนี่ย
ครับ
เท่าไหร่นะพี่ 10K 34
ใช่ใช่ที่เคยทำได้นะ
ในปีไหนนะพี่
เกือบ10 ปีละ
เอาเกือบ10ปีแล้ว
ใช่ใช่น่าจะช่วงอายุ31 32ต้นๆ
โอ้
ตอนนั้น
ก็คือ 10K เนาะ
10K
แล้ว half เหรอพี่
half ดีที่สุดเหรอเคยทำไว้แค่ชั่วโมง17
ชั่วโมง17
ใช่แต่หลังจากนั้นก็วิ่งประมาณชั่วโมง18 19อยู่ตลอดเลย
มันเป็นช่วงความฟิตเนาะของคนอยู่แล้วใช่ป่ะพี่
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะการซ้อมความฟิตมันก็เปลี่ยนไป
อ่า แล้วมันมีระยะอื่นก่อนที่เพราะว่าผมเห็นพี่นาวิ่งหลายระยะมาก่อนที่ไปมาราธอนมีระยะอื่นไหมแบบ super half อะไรมีบ้างไหม
Super half 32 โล
32
ก็มีนะที่เขาชะโงก
เขาชะโงกป่ะพี่เขาชะโงก
เคยวิ่ง2 ชั่วโมง 7-8 นาทีใช่ครับ
โอ้โห7-8 นาทีอะพี่
ใช่ ก็เคยได้รางวัลบ้าง
เพราะว่าตอนนี้สมัยนี้อาจจะเป็น33แล้วนะ ถูกไหม
ใช่ครับตั้งแต่33 กิโลคือหลังๆอะผมก็ไม่ค่อยได้ออกงานวิ่งเท่าไหร่
อ่าอ่า
แล้วก็ไม่ค่อยได้ไป
อ่า
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไประยะก็เพิ่มบางงานนะครับ
แล้ว full อ่ะพี่
ฟู ผู้ตอนที่ทำไว้ดีที่สุดก็2 ชั่วโมง 2:48
2 ชั่วโมง 48
ใช่ใช่2:48
โอ้โห
ได้สี่ทุ่นเลย
เพราะว่าผมเห็นปีที่แล้วอ่ะพี่เพิ่งวิ่งบางแสน10นะล่าสุดนะปีที่แล้วผมจำได้35ป่ะ
บางแสนสิบ 30ใช่ใช่บางแสนสิบประมาณ34 ปลาย 35
35 เอา 34 35 มันเท่าไหร่นะพี่34หรือ35
ใช่ 35
35ถ้าเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรเฉลี่ยออกมานะเนาะแบบ
ใช่ครับ
ว่า record แบบปกติแล้วที่มันแบบออก certificate มาเนาะ35ป่ะ
record ปกติ ใช่ครับ35 35
35โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะ บางคนก็ไม่รู้ว่าพี่ณวิ่งเท่าไหร่มันนานมากแล้วอ่ะบางทีมันแบบ ได้รู้ว่าความเป็นมาของพี่ณเป็นยังไงแล้ววันนี้ผมอยากรู้ว่า บางทีแบบเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็วิ่งมาประมาณ9 ปีฮะของพี่ณแม่ง20 กว่าปีเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย บางทีหมด passion ป่ะ
มีนะ
อ่า
ถามว่า passion ในการวิ่งหมดไหม
อ่า
คงไม่หมดอะแต่ว่า
อ่า มันมีการเบื่ออะไรเงี้ย
มีช่วง มีช่วงเบื่อ อยากพัก
อ่า
พักทั้งร่างกายพักทั้งการซ้อม
อ่า
แล้วก็พักเรื่องการเดินทางเพราะการวิ่งมันถ้าแข่งอยู่ตลอดอะ
อ่า
มันจะมีเรื่องการเดินทางอยู่ตลอด
อ่ามันเป็นการลงทุนด้วยนะมันมีอะไรมากกว่าวิ่งด้วยนะ
ใช่ ใช่หนึ่ง เราลงทุนแน่นอนและอย่างหนึ่ง
อ่า
พอนานๆไปอะ
อ่า
เราชีวิตประจำวันภารกิจมันเปลี่ยน
อ่า
บางคนหน้าที่การงานเปลี่ยนมันก็ไม่สามารถที่จะแบบ
เปลี่ยน
ออกมาซ้อมได้ทุกวันหรือ จะออกอีเวนต์ได้ตลอดอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามสภาพ
อ่า แล้วมีการแนะนำไหมว่าทำยังไงถึงแบบเฮ้ยเวลาเราหมดไฟเนี่ยใช้คำว่าหมดไฟแล้วกันพี่
อ่ะ
หรือเบื่อหมด passion เนี่ยรวมกันเป็นอย่างเดียวเนาะว่าทำยังไงเราจะปลุกตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ออกมาวิ่งอ่ะจริงๆอ่ะ เรา เคยมีวิธีการวิ่งแบบไหน
อ่า
เช่นเราตื่นเช้าออกมาวิ่งเนี่ย พยายามทำให้มันเป็นชีวิตปกติ
อ่า
อย่าไปตึงกับมันว่าเฮ้ยเราเคยวิ่งได้เท่าไหร่อย่าไปยึดติดกับอดีตอ่ะ
อ่า
เฮ้ยโอ้โหอดีตผมเคยวิ่งดีมากเลย
อ่า
แล้ววันหนึ่งวันเนี้ยณปัจจุบันผมทำแบบเดิมไม่ได้
อ่า อ่า
นั้น เอาง่ายๆคุณไม่อยากวิ่งละ
อ่า
อายเขา
อ่าเฮ้ย
จริงๆมันไม่ใช่นะ
มันเหมือนผมไหมกำลังส่องกระจกที่พี่กำลังพูดให้ฟังนะมันเหมือนเขาเรียกอะไรส่งต่อแรงบันดาลใจนะส่งต่อแรงบันดาลใจนะ
เอ้ยจริงๆมันผมว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้คนที่วิ่งแล้วไม่อยากวิ่ง
อืม
มากกว่าการเจ็บอีกบางคนซ้อมๆเจ็บ
อ่า
แล้วก็ไม่วิ่งแล้ว
เบื่อแม่งแล้ว
เพราะ ไม่ได้เบื่อเพราะเราซ้อมแบบเดิมไม่ได้
อ๋ออันนี้จริงจริงมันเขาเรียกใช่เขาเรียกว่าความจริงความจริง
มันซ้อมแบบเดิมไม่ได้
อ่า
มันก็เลยเกิดความ อายแล้ว
เออจริงจริง
เพราะเคยวิ่งดีแล้วเพื่อนเห็นว่าเราวิ่งดีแล้ววันหนึ่งถ้าเพื่อนเห็นว่าเราวิ่งแล้วไม่ดี
อ่า
เอ้ยเอ็งเป็นอะไร
ไม่
บางคนก็ไม่กล้าบอกนะ
อ่าอ่าเขิน
เจ็บ ใช่ใช่คือเรื่องนี้เลยเขินอาย สุดท้ายก็ทำให้เป็นเขาเรียกว่าความกลัวอยู่ในใจเอง
ปม อ่าอ่าอ่า
จริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องปกติของคนอยู่แล้วซ้อมเยอะเจ็บ
เฮ้ยผมก็เป็นผมเป็นนะผมยอมรับ อืม
แข่งเยอะเจ็บอายุเยอะวิ่งได้ช้าลงปกติ
อืม อ่า อ่า
อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมาก
อ่า
แต่ เราจะไปยึดกับตรงนั้นไง
เออถูก
<laughs> หรือบางที คุณไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าสวยๆรุ่นใหม่ๆกูไม่ออกไปวิ่งดีกว่า
ที่จริงอาจจะเป็นเรื่องอื่นเลยนะเป็นเรื่องปัจจัยอื่นเราเรียกว่าอะไร
อ่ะ ถูก มันก็มี
นอกเหนือจากการวิ่ง
ใช่ผมก็มีโอ้โหกูซื้อรองเท้าใหม่ไม่ได้ไหมไม่เข้าพวกไม่ไปวิ่งดีกว่า
เออ เออ เออไม่มีเพื่อนแล้ว
อ่า
พูดคุยในเรื่องของสังคมไม่ได้มันเขาเรียกเนี่ยเพราะแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของเราลืมโฟกัสจุดแรกใช่ป่ะพี่เป้าหมายแรก
ใช่ อ่า เรามาออกกำลังกาย
เออ
เป้าหมายเรามาออกกำลังกาย
อืม
เป้าหมายสองฟุกที่ไปแข่งแล้วได้รางวัลเป้าหมายสามพอมันเริ่มได้รางวัลเราค่อยขยับไปเป็น
อ่า อ่า
ซ้อมเพื่อการกีฬาแข่งจริงๆใช่
อ่าอ่า แล้วเป้าหมายในอนาคตหรือว่าเป้าหมายไกลๆที่แบบ พี่ณคาดว่ายังไงบ้างแบบ
ของผม
ของการวิ่งนะแบบเช่นแบบ
การวิ่ง
เราจะจบตรงไหนหรือว่าสุดท้ายเหมือนผมเนี่ยผมคิดว่าสมมติถ้าผม
อ๋อ
ที่คิดไว้นะอยากทำได้คืออยากวิ่ง major ทั่วโลกอันนี้ความฝันแบบเพ้อๆก่อน
อ่าเฮ้ย
สุดท้ายพอเราวิ่งครบเหมือนเราจบปริญญา
ทุกคน อ่า
เหมือนเราจบปริญญาการวิ่งแล้วก็สุดท้ายปุ๊บก็มาวิ่งเนี่ยทุกชั่วโมงนึงในสวนพอแล้ว
อ่า
อันนี้คือเป้าหมายของผม คือเป้าหมายของผมคือวิ่งให้ทุกวัน
ใช่
วันละชั่วโมงให้มันแบบ เขาเรียกอะไรนะแค่นี้ก็เก่งแล้วยันอายุ60-70อันนี้คือแต่ถ้าจบพวก
เป็นปกติอ่า
major โลกกันนะอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง้
โอ ไปไกลแล้วเนี่ย
แต่ ขอฝัน
อ่าอย่าฝันดิ
แต่ไม่ได้มอง PB นะพี่แต่หมายถึงว่าเหมือนเราเหมือนจบปริญญานักวิ่งอ่ะแค่นั้นพอ
อ่า เข้าใจ
เออของพี่เป็นยังไง
อ่าอย่างที่เกมบอกอ่ะ
อืม
มันมีสองอย่าง
ครับ
หนึ่งอยากทำ มาราธอน
อ่า
หรือระยะที่แบบดีๆ
อ่า
ให้ครบหลายๆที่
อ่า
อันนี้คือ
ความฝันของพี่นะ
อ่า ไม่ใช่ของผมดิอันนี้ของทั่วไป
เฮ้ย โอ้ยคนทั่วไปอ่าใช่
กับสองอยากทำ PB ให้ดีที่สุด
อ่า
ที่ใดที่หนึ่ง
อ่า
คนมีสองอย่างในการวิ่งอ่ะ
อ่าเป้าหมายหลักของทุกคนนะ
เป้าหมายมีสองอย่าง
ในใจมันมีเขาเรียกว่าคำพูดในใจ
ในใจใช่ มันมีอยู่ในใจ
พี่น้าเดาได้อยู่แล้วอะผ่าน
อย่างผมคงไม่ได้ฝันที่จะต้องวิ่งให้ครบทุกสนาม
อ่า
อาจจะมีสักสนามใดสนามหนึ่งผมก็อยากจะทำเวลาของผมไว้
ครับ
ให้ดีที่สุด
อ่า อ๋อ
ใช่ ถามว่าผม40แล้ว
อืม
แต่ผมก็ยังอยากทำ PB เหมือนคนอื่นนะ
เขาเรียกอะไรยังมีไฟอยู่อะ
อ่ามันต้องมีนะถ้าไม่มีมันก็จะ
อ่า
drop passion แรงกระตุ้นที่จะอยากวิ่งออกไป
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนสร้างอยู่ตลอด
มันก็ดูไม่สนุก
ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง
ทำคิดเขาเรียกอะไรหาแรงบันดาลใจก่อน
ใช่มันคือแรงบันดาลใจ
เออจริงจริงว่ะพี่
ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง
เออ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำมันก็อยู่ในกรอบอยู่ในพื้นฐานที่เรา
อ่า
เบียดว่าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
อ๋อเออถ้าทำได้ก็
อ่า นะสร้างไว้แบบนี้ ทำได้ก็ โอเคไงตามเป้าหมายไง
ดีอ่า อ่า
ถ้าทำไม่ได้ ก็หา passion พยายามทำใหม่
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ มันก็จะทำได้เองนะ
ถ้างั้นคุณใช่ถ้าไม่มีเป้าหมายไม่มีตั้งอะไรไว้เลย
อ่าฮะ
เช้ามาก็ไม่อยากลุกมาวิ่งแล้ว
จริงจริง
มันก็เป็นแบบ
แล้วผมขอถามเรื่องหนึ่งพี่ รองเท้าคู่โปรด
ผู้โปรดเหรอจริงๆมีเยอะมากเลยนะ
เอาแบบหรือว่าที่ถนัดอ่ะเอาณปัจจุบันก่อนตอนเนี้ย
จริงมีเยอะนะ
ที่ใส่บ่อยก็คือ
ใส่บ่อยใส่บ่อยปัจจุบัน
ตัวนี้ป่ะ ขออนุญาตเข้านี้ดีกว่า
อ่า
อ่า
ใส่บ่อยเหรอ
ใส่บ่อยนะ
เอาวันนี้ใส่
ก็คือ
Mizuno มา
เอาวันนี้ใส่ Mizuno ฮะ
โทษนะครับ
ครับ
วันนี้ใส่ Mizuno มา
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะพี่
น่าจะเป็น Wave Spacer
Wave Pacer อ่ะพี่
Wave Spacer
อ๋อ Wave Spacer
ใช่ก็จะเป็นตัวแข่งของ Mizuno
ทำไมถึงชอบพี่
อืมจริงๆอ่ะผมจะใส่รองเท้าใน ลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่เริ่ม
อ่า อ่า
ก็อาจจะติดหนึ่งติดถามว่าชอบไหม ไม่ได้เชิงถึงว่าชอบที่สุดแต่ว่าเราติดกับการใส่รองเท้า
แฟต
ลักษณะแบบนี้ใช่
เออเพราะว่าอย่างผมอะผมคุยกับพี่น้ามาตลอดว่าผมใส่ไม่ได้พี่นะเพราะผมเจ็บกระแทกเพราะว่าเราอาจเขาเรียกอะไรได้ความเคยชินความเคยชิน
อืม ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อว่าใส่ไม่ได้
ไม่สำหรับตัวผมมันอาจจะเคยชินแบบอื่น
แค่ แค่มันเปลี่ยน ลักษณะรองเท้า
อ่า
เดิมๆกับรุ่นใหม่ๆมัน
อ่า
มีความแตกต่างกัน
อ่า
ในการช่วย support
อืม
พอมาได้ของใหม่ของเก่ามันก็เลยดูแข็งกระด้างไป
เออแล้วเราต้องถามด้วยพี่รองเท้าแบบยุคก่อนที่มันเป็นเนี่ยคือแฟตทุกอย่างนะมันคือฮิตนะ ฮิต
คิด
ฮิตกับรองเท้าฮิตในยุคปัจจุบันเนี่ย พี่นะมองความเห็นว่าไงเออนี่สำคัญนะ
อืม
เพราะ
ของใหม่มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว
อ่า
ของใหม่มันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่า
เขาเรียกว่าช่วยส่งเสริมไหมส่งเสริมนักวิ่งไหมในมุมมองพี่นะ
ใช่ทำให้คนออกมาวิ่งเยอะ
อ่า
แม้กระทั่งตั้งแต่เรื่องสีสัน
อืม
อย่างของผมเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีมา
เขาเรียกว่า อืม
สีเดียวเอง
อ่าอ๋อสมัยก่อนมีสีเดียวอ่ะพี่ตัวเนี้ย
ปีหนึ่งมันมีออกมาสีเดียวเองแล้วก็สีอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ก็สีอย่างเงี้ยตลอดเลย
อืมก็
ไม่ขาวก็ดำไม่ขาวก็ดำ
อ่า
สีอื่นก็มีน้อยมาก
อ่า
ก็เก็บสะสมไว้ดีกว่า
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยต้องหาซื้อยากเลยเนาะต้องซื้อญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับก็ต้องฝากเขาซื้อหรือเพื่อนที่ไปเที่ยว ก็รบกวนฝากซื้อหน่อยแล้วก็วัดดวงว่าตรงไซส์ไหม
อ่า อ่าอันนี้เกี่ยวอันนี้เกี่ยว
มันไม่ได้เหมือนมี pre-order แบบนี้
โหแม่งการลุ้นด้วยเหรอลุ้นด้วยเหรอซื้อมาไม่ตรงก็มีเหรอพี่
ก็ต้องลุ้นนะ ใช่ใช่
อืม
ยิ่ง10-20 ปีก่อนเนี่ยมันไม่ได้หาซื้อได้ง่าย
แล้วพี่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันดียังไงพี่
ๆรองเท้ารุ่นใหม่ใช่ไหม
สำหรับแบบเอายุคปัจจุบันที่มันมีความพัฒเราใช้คำว่าความพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
เอาตัวรองเท้าหรือเอาสิ่งที่มันให้
ถูกไหม อ่ะทั้งคู่
ถ้าเอาสิ่งที่มันให้มันทำให้คนออกมาวิ่งเยอะ
อ่ะเพราะอะไรพี่ในความคิดที่
รองเท้ามันสวย
อ่ะ
เพื่อนใส่โชว์
สีสัน ได้แฟชั่นด้วย
ตอนแรกซื้ออาจตั้งใจใส่โชว์ก็ได้
อ่า
ใส่เที่ยวก็ได้
อ่า
แล้วก็อยากออกกำลังกายเพิ่ม
อ่า
พอใส่แล้วมันรู้สึกว่าสบายกว่า
อืม
รองเท้ารุ่นแรกๆมันก็เลยทำให้คน
อืม ปลุกใจ
ปลุกใจมันเร้าใจไปงานวิ่งคือเต็มอะเต็มที่เต็มสูบเลย
อ่าอ่าอ่า
พร็อพทุกอย่าง
อ่า
วิ่งดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง
เอออันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลย
ผมว่าอุปกรณ์มันก็ดีนะทำให้คนออกมาออกกำลังกายได้เยอะ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปเน้นว่าจะต้องเก่ง
เขาเรียกอะไรมันเป็นเป้าหมายแรกหรือว่าทุกคนอยากดูดีใช่ไหม
ถูกเป้าหมาย ทุกคนอยากดูดีเหมือนแฟชั่นแล้ว
อ่าอ่าฮะ
แต่แฟชั่นเป็นในทางที่ดีนะ
อ่า
ไม่ใช่แบบโอ้โหทำอะไรที่มันไม่โอเค
อย่างน้อยก็เป็นอย่างแรกที่ทำให้เราอยากออกมาเว้ย
ถูกทำให้คุณตื่นอะ
อันนี้ก็ทำให้ผมตื่นเหมือนกันเอ้ยจริงๆพี่จริง
คุณ <laughs> เขาให้คุณตื่นอะ อ่า
ผมวิ่งครั้งแรกเพราะว่ามันเท่สวัสดีครับผมวิ่งครั้งแรกเพราะว่าผมแม่งชอบเท่
สวัสดีครับ ใช่
อยากให้คนมากดไลค์อยากให้คนอะไรเงี้ย
อ้าวปกติ
400 เมตรปุ๊บถ่ายรูปแล้วกลับบ้านเพราะว่าหมดแล้ว
ถ้าวันนี้คุณมีคนกดไลค์เยอะวันพรุ่งนี้คุณก็อาจจะวิ่งออกมาอยากวิ่งเยอะ
เป็นแรงบันดาลใจเพราะว่ามีคนชื่นชมคุณ
ใช่ใช่วิ่งเถอะไม่ต้องกลัวอะไร
อ่า
มันเป็นเป้าหมายที่ดี
อ่า แล้วสุดท้ายนี้พี่อยากฝากอะไรเกี่ยวกับวงการวิ่งในประเทศไทยบ้างครับพี่
โอ้ในประเทศไทยเหรอ
เอาแบบว่า แบบอยากให้มีแบบนี้เหมือนเพราะเราดูเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างถูกไหม
อืม
เราเห็นต่างชาติเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ
ต่างชาติที่มาแข่งในไทยใช่ไหม
ใช่ด้วยแล้วก็หรือว่าเห็นแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดแบบเฮ้ยเห็นประเทศนี้เขาจัดแบบนี้ว่ะอยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ อันนี้แค่ความฝันของเรานะ
อืม เอาจริง งานวิ่งบ้านเราก็เยอะนะ
อืม
เท่าที่ผมทราบอะ
อืม
top ของโลกเลยนะ
อืม
จำนวนงาน
อ๋อเยอะอะ
ใช่
จำนวนว่าแม่งโคตรเยอะ
ใช่จำนวนงาน
ตอนนี้ก็เริ่มถือว่าวงการพี่ว่ามันจะเบาเบาไปกว่านี้ไหมหรือว่าพุ่งไปกว่านี้ไหม
อ่า
เพราะว่าผมมาอยู่ในจุดที่แบบแม่งฮิตพอดี ของพี่ณเห็นมาหลายยุคแล้ว
ใช่ช่วง10 ปีเนี้ยถือว่าฮิตแล้วมันก็
อ่าอ่า
drop ไปช่วงโควิดนิดเดียวนั่นมันเหตุการณ์ปกติละ
อ่า แล้วตอนเนี้ยคิดว่ากลับมาเหมือนเดิมไหม
กลับมาเหมือนเดิมไหมก็กลับมาได้เกิน80%ก่อนโควิด
แต่มันไม่เท่าเดิมนะผมก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
ทั้ง ทั้ง ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นอ่ะ
อืมปัจจัยมันหลายอย่าง
งานวิ่งปัจจัยมันหลายอย่าง หน้าที่การงานของแต่ละคนก็เหมือนกัน
อ่า
ใช่ราคาก็
จริง เออแม่ง
ราคาของท็อปก็มีส่วนนะ
เออเออเออ
ผม
เดี๋ยวนี้แม่ง
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเมื่อก่อนเท่าไหร่นะพี่บอก150สมัครเดี๋ยวนี้แม่ง1,000แล้วอะก็คิดดูว่า10 เท่ากับ20 ปีอะ
ใช่ อ่า อ่า ใช่ไม่ไหวถามว่ามันก็เป็นค่าเงินไปตามยุคตามสมัย
อ่า
ถามว่า ก็ยังดีกว่าเอาค่าสมัครไปโรงพยาบาลนะ
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้พูดจริง
ถ้าพูดง่ายๆ ดีกว่าเยอะใช่
ก็เหมือนแบบว่าซื้อเพื่อตัวเอง
ก็ถูกต้องซื้อตัวเองคุณวิ่งแทนผมไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม เออจริงว่ะ
เออ
จริงๆผมไม่เคยคุยกับพี่นาแบบจริงๆอย่างนี้เลยนะส่วนมากพี่นาจะเป็นคนที่เวลาวิ่งอ่ะก็จะผมจะถามความรู้อะไรอย่างเงี้ย
ต้อง เฮ้ยผม ไม่ค่อยคุยอะไรเพราะว่า
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรพี่นาแชร์ประสบการณ์มากกว่าเป็นคนชอบแบ่งปันแบบเพราะพี่เคยเจอมาก่อนน้องเดี๋ยวพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันเนี้ย
ใช่
เรื่องแบบนี้เราก็ต้องแบบ มันเป็นความเห็นในมุมมองบางทีคนอาจจะคิดเหมือนพี่ไงแต่เขาไม่พูดอะไรก็มีไง
ผมก็มีนะมีก็มีคนคิดแบบผมแต่พูดไป
อืม
ไม่รู้จะให้ใครฟัง
เออเออ บางทีแบบเอ้ยคิดเหมือนกันอะไรเงี้ยมันมีนะพี่
มีครับมี
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันเห็นได้ชัดแต่ว่ามันจะสื่อออกมายาก
อ่า อ่าอ่า
ออกมาเป็นคำพูดได้ยากบางทีมันก็จะกระทบคนนู้นคนนี้หรือเปล่า
ครับ อ่า
การพูดออกมาแต่จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าถ้าราคาแพงมันก็ทำให้นักวิ่ง ตัดสินใจออกไปยาก
จริง
แต่ถามว่าถ้างานมันดีเขาก็ยอมที่จะจ่าย
อ่าเฮ้ยจริงจริง
มัน แต่ถ้ามองไปในมุมของคนจัดงาน ถ้าไม่ได้ราคาเท่านี้
เขาก็จัดไม่ได้เออมันหลัก
มันก็จัดยาก เพราะว่าทุกอย่างมันต้อง balance กันหมดเลย
แพงขึ้นด้วยนะ
ใช่ใช่ก็ต้องยอมรับตรงนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณอยากไปงานคุณก็ต้องมีเป้าหมาย
ครับ
คุณออกทุกอาทิตย์ไม่ได้
อ่า
คุณก็ต้องเลือกสิ่งที่คุณอยากไปจริงๆ
ใช่ครับ
เลือกงานที่มัน ที่มันจัดมาแล้ว แล้วมันโอเคที่
อืม
เฮ้ยทุกอย่างมันโอเคอะ
อืม
ที่เขาบอกว่าเอ้ยนี่มันดีมากเลยนะอะไรนี้กันไปนะใช่
อืมอืม อืมอืม
มันต้องเลือก
ครับ
คุณต้องมีเป้าหมายมัน
ครับ
เหมือนกันอย่างผมวิ่งผมก็มีเป้าหมายอยากไปงาน
ขอฝาก อะไรนิดนึงพี่ แรงบันดาลใจให้คนส่งต่อรุ่นใหม่
แรงบันดาลใจ
สั้นๆก็ได้พี่
ในการวิ่ง
แบบสมมติคนรุ่นใหม่อยากบอกอะไรเขาแค่นั้นแหละ
เพื่อที่จะ ให้อยู่ได้ตลอดนะ วิ่งให้มีความสุขพอ
วิ่งมีความสุขก็พอแล้ว
ใช่อย่างอื่นตามมาเอง
โอเคครับ
ถ้าคุณมีความสุข คุณซ้อมมีความสุขเวลาแข่งคุณมีความสุข
อ่า
คุณจะได้สุขมากกว่านั้นถ้าคุณได้รางวัลในงานแข่ง
เออโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สิ่งที่พี่นะอยากจะบอกก็คือ วิ่งให้มีความสุขและสนุกในทุกๆวันครับ ขอบคุณพี่นะที่เป็นแรงบันดาลใจส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้กับพวกเราชาว SHOCKGER นะครับ ขอบคุณมากครับ ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ ช็อคTALKไมล์ นะครับ
ครับเสร็จแล้วนะฮะเราวิ่งกับพี่นาเสร็จเราก็ต้องดื่มเครื่องดื่มนี้ครับ โพคารี่สเวตนะฮะเครื่องดื่มความสดชื่นของหลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วครับพี่นะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
อันนี้เราพูดแบบอันนี้เราพูดตรงๆเลยนะ เราพูดตรงๆเลยขายของนิดนึง
อ่ะ ได้
แล้วก็เพราะว่ารายการอื่นเขาไม่รู้นะผมขออนุญาตแต่รายการผมต้องเรียวฮะ ลองดื่มดิพี่เป็นไงบ้าง
ได้
พี่เคยกินแล้ว
เคย
พี่ว่าเป็นไงบ้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม อร่อยสุด
อร่อยสุดนะเพราะว่า
ใช่ความหวานน้อยสุด
เรา
เรื่องจริงนะ
ไม่ว่ากันแต่อันนี้นะ
เราไม่ว่ากันนี่คือเรื่องจริง
เราต้องดื่มครับเพราะว่าเพื่อความสดชื่นเพราะเกลือแร่บางทีสำคัญนะเหมือนที่พี่เคยบอกว่าถ้ากินเกลือแร่ไม่ถึงอ่ะเวลาไปวิ่งตะคริวผมเจอมาแล้วที่ฟู
ใช่
ใช่ป่ะอันนี้คือประสบการณ์จริง
มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าตะคริวจะมาตอนไหน อันนี้คือ
เรื่องเดาไม่ได้มันเป็น
ใช่ผมวิ่งมานานผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะมาไม่มา
เขาเรียกว่าอะไรแจ็คพอตแจ็คพอต
ใช่ อาจจะมาตอนวันที่เราพีคที่สุดก็ได้ วันที่เราวิ่งดีวันนี้เราวิ่งดีมากเลยแต่มีตะคริว อาจจะเกิดขึ้นได้
แต่เกลือแร่สำคัญนะครับโอเคครับ
สำคัญมาก ป้องกันไว้ก่อน